โรงเรียนบ้านป้องกันตนเองด่านชุมพล เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เรามีโครงการปฏิรูปการเรียนรู้สู่ผู้เรียน โดยใช้แนวทางของโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา
เห็นต้นไม้ต้นนี้แล้วรู้สึกอย่างไรลูก
เสียใจครับ
ทำไมเสียใจครับ
เพราะมันหักและอ่อน
อ่า เพราะว่ามันหักแล้วมันก็อ่อนใช่ไหมลูก
มันพูดไม่ได้เหมือนคนค่ะ มาแล้วมันก็ตายเหมือนคนครับ
หลังจากการจัดกิจกรรมจิตศึกษานะคะ นักเรียนก็มีการเปลี่ยนแปลงคือขณะที่ทำกิจกรรมเนี่ยนักเรียนก็จะมีพฤติกรรมที่นิ่งขึ้น มีสมาธิจดจ่อ รวมไปถึงมีสมาธิในการเรียนเพิ่มมากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือนักเรียนกล้าพูดกล้าคิด แล้วก็ไม่กลัวที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเองให้กับเพื่อนๆหรือคุณครูได้รับฟัง ในส่วนของตัวครูเองนะคะ ก็เข้าใจในธรรมชาติของเด็กๆมากขึ้น ใจเย็นลง ไม่ชี้ผิดชี้ถูกกับคำตอบของนักเรียน แล้วก็สามารถอดทนรอคำตอบของนักเรียนได้ ซึ่งตรงเนี้ยก็ทำให้ครูและนักเรียนเนี่ยสามารถทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
เด็กมีความกระตือรือร้น เพราะเป็นกิจกรรมที่แอคทีฟ ไม่น่าเบื่อ เด็กได้เรียนได้ลงมือทำด้วยตนเอง ดีกว่าการที่รับฟังอย่างเดียว เด็กได้พัฒนาการทางสมอง ได้เรียนรู้อย่างเต็มที่
เป็นรอยปากกาเนี่ย เป็นเส้นที่ว่าเป็นอะไรเป็นแบบที่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเย็บ
เย็บหน้ากากอนามัยอยู่ครับ พี่อบตเขามาช่วยครับ
ค่ะ หลังจากที่เปลี่ยนมาเรียน พี บี แอล นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเด็กๆมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
สิ่งที่เห็นเด็กๆเปลี่ยนไปนะคะ ก็คือมีการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม เด็กๆรู้จักการรอคอยมากยิ่งขึ้น รู้จักหน้าที่ของตนเองมากยิ่งขึ้น รู้จักการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รู้จักคิดมากขึ้น แล้วก็รู้ว่าจะทำอย่างไรให้งานของตัวเองสำเร็จ แล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ
ใช้โหลประกัดเป็นภาชนะใส่ครับ แล้วก็จะเอาดินน้ำมันมา บรรจุใส่ครับทำเป็นชั้นของดินครับ แล้วก็จะเอาไม้ติมมาติดกับ ตู้ปลาบอกว่าชั้นนี้เป็นชั้นดินอะไรครับ
พี แอล ซี ของเราจะแบ่งเป็น สี่ ช่วงชั้น ก็คือชั้นอนุบาล ป หนึ่ง ถึง ป สาม ชั้น ป สี่ ถึง ป หก และชั้นมัธยมนะคะ โดยโดยแต่ละสัปดาห์เราจะมีการ พี แอล ซี ย่อยในแต่ละชั้น โดยครูจะนำปัญหาที่พบเจอมาพูดคุยช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะ จากจากนั้นเราก็จะมีการ Super พี แอล ซี ทั้งโรงเรียนกันอีกครั้งค่ะ ทำให้ครูมีวิธีการแก้ปัญหาที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยการแก้ปัญหาก็จะมองไปที่ตัวเด็กเป็นหลัก
ไปเขาก็มีความคิดว่าเขาก็อยากรู้จากว่าประเทศนี้ของประเทศอื่นเป็นยังไงประเทศจีนทำไงคะครูอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาอยากรู้มีความอยากรู้ <laughs> อยาก เห็นนะคะเนี่ยค่ะยกตัวอย่าง
วิธีแก้ปัญหาของหนูก็คือเอาเอาคนที่ชอบคุยหรือว่าคนที่สมาธิสั้นมาสลับสลับกันให้อยู่ห่างๆกันอย่างนี้ค่ะ ก็คือพยายามมองดูว่าคนนี้เป็นยังไงก็คือดึงดึงกลุ่ม แล้วเอากลุ่มนั้นมาไว้ใกล้ๆครูค่ะ ก็คือพยายามพยายามมองไปเพราะว่ามันเป็นบางคนค่ะผอแล้วก็ ส่วนมากก็จะเยอะอนุบาลมันจะขึ้นอยู่กับพัฒนา
ก็คือเด็กเขาสามารถคิดวิเคราะห์ก็คือบางเรื่องหนูให้เด็กไปดูวิดีโออะค่ะ
พยายามให้ได้ใช้สื่อ เทคโนโลยีที่เขาถนัดนะครับส่วนเพื่อหาข้อมูลที่เขาสนใจครับ แล้วก็มีการ กระจายตามกลุ่มที่เด็กได้ ช่วยเหลือกัน
หนูชอบเรียน พี บี แอล หนูคิดว่ามันสนุกดี ได้คิดเองลงมือทำเอง แล้วก็ อยากเรียนเรื่องอะไรก็เสนอคุณครู แสดงความคิดเห็นได้ หาความรู้จากโทรศัพท์จาก คอมพิวเตอร์ หาความรู้ได้หลากหลาย ไม่ว่าผิดหรือถูกคุณครูไม่ว่า ได้ทำงานเป็นกลุ่ม หนูคิดว่าการเรียน พี บี แอล ทำให้หนูมีอิสระทางความคิดมากขึ้นค่ะ